รบกวนประชาชนนะครับผมตัว
เด็กมาค่ะ เอ้ย ไปค่ะ ไปเชียร์กันค่ะกองเชียร์เราค่ะ
คนตอนนี้เราก็ครูปุ๊กกี้ลืมโทรศัพท์โชว์หน่อยพลอย
นี่ครูปุ๊กกี้ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ
ใช่
เรากำลังจะเอาไปคืนครูปุ๊กกี้นะคะ
ใช่ค่ะ ครูปุ๊กกี้พวกหนูเอามาให้แล้วนะคะ ครูปุ๊กกี้อย่าเพิ่งไปหาที่อื่นนะ
ที่ไหน
พวกเรา ไปเจอกันค่ะบ๊ายบายปิดกล้อง ตอนนี้เราเจอครูปุ๊กกี้แล้วนะคะ ครูปุ๊กกี้ค่ะครูปุ๊กกี้โทรศัพท์โทรศัพท์ กี้ลืมโทรศัพท์ ครูปุ๊กกี้ค่ะโทรศัพท์
ปุ๊กกี้ลืมโทรศัพท์
โอ้เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ตายแล้ว
พวกหนูอ่ะเจอ
ตายแล้ว
หนูจะรอโทรศัพท์ใคร
นี่มาซื้อที่มัดผมให้เธอเนี่ย
เดินมาหาเลย
โอ้ตายแล้ว
Mission complete
เห็นไหม ตายแล้วถ้าเข้าคนเดียวคือ
แล้วก็ทำ vlog มาตลอดทาง
ใช่จ้ะ
น้องอะไรนะ
นะคะพี่อินมาเชียร์ด้วยนะคะ ค่ะ
เรามาจังหวะเลยทีเดียวนะฮะ
พร้อมนะคะนี่ กำลังจะเข้าสู่โชว์แรกแล้วนะคะ
ครับความตั้งใจและความพยายามของน้องๆเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงเลยเป็นแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้กับโชว์จากเพลงประจำของโครงการนะ
เมื่อกี้ผ่านเพลงที่เข้าสู่รายการไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์แรกนะคะตอนนี้กำลังจะเข้าเข้าสู่โชว์แรกแล้ว เราไม่รู้ว่ามิกแสดงโชว์ไหนแต่วันนี้นางนางใส่เสื้อมิกกี้เมาส์ชื่อเดียวกันกับ ชื่อตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
สำหรับ
แรกยังไม่ใช่นะคะทีมแรกยังไม่ใช่น้องมิกแต่ก็โอเคอยู่นะ น่ารักน่ารัก นี่ทีมที่สองก็ ยังไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่สองกันค่ะ มาถึงเพลงที่สามแล้วค่ะ ยังไม่ใช่น้องมิกนะคะ
Now I got a confession, and I want share my one attention.
ผ่านไปสามทีมแล้ว เหลืออีกสองทีมนะคะ จะเป็นลม จะเป็นลมแล้ว
I do just fine before I miss you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends you were nice to meet them, but I hope I never see them again. I know I break your heart, moved to the city and I broke down heart. Four years no call, now you're looking pretty in a hotel bar. I, I can't stop. No, I, I can't stop.
Look at you, the day next to I forget I love you everything. Stay and pray that we would able to song that we be today to song. Okay. I know it breaks your heart. Move to the city and I broke down crying. Four years no call. Now look pretty in a hotel bar. I can't stop.
ง่ายมันเลยต้องหาอะไรที่มันเป็นกิมมิคมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก ad-lib หรือว่า
Some people live just for the fame. Some people
เหลืออีกการแสดงอีกสองชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกาศผลกันแล้วนะคะ
She rolled my hair and put my lipstick on.
การแสดงจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทราบผลแล้วนะคะตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นพิเศษใช่ไหม
ป้าหม่อมกำลัง complain comment
ตั้ง สิบคนเนาะ ตั้งใจที่ทำนะคะ สิ่งหนึ่งที่ว่าอยากจะขอพูดซ้ำอีกครั้ง
เรากำลังเล่นกันอยู่
เรื่องของการให้คะแนน การแสดงบนเวทีเนี่ยย้ำ
จะประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้ว ตื่นเต้น
ทุกอย่าง
ได้พูดไปแล้ว นอกจากนั้นนะครับ น้องๆก็คงจะเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนา
ที่สอง T I
อะไรดี ศูนย์สามศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สาม
หมายเลข ที ไอ สามเจ็ดค่ะ
โอ้ย ศูนย์สามศูนย์สาม
ที ไอ สามสองครับ
โอ้ย
หญิงหน่อยค่ะ
ฝ่ายชายคนที่สาม
จะเป็นลม
ที ไอ
ศูนย์สาม โอ้ย โอ้ย คนที่เจ็ดแล้วค่ะ คนที่เจ็ดแล้ว คนที่เก้า มือเฮ้ยแก
ที ไอ ที ไอ อะไรดีนะ
ศูนย์สาม
ทีน้องทำดีที่สุดแล้วค่ะ
โอ้ย คุณหญิง
เหลือหนึ่งคนสุดท้ายเท่านั้น ยกความลำบากใจนี้ให้คุณเป็นคนประกาศ
ทำไมทำอย่างนี้
มันตื่นเต้นนะคุณ
สุดท้ายและท้ายสุดวันนี้ ฝ่ายชายคนสุดท้ายที่ได้กลับเข้าบ้าน ได้แก่
ได้
ศูนย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องทำดีที่สุดแล้วน้องทำดีที่สุดแล้ว
น้องเป็น
น้องทำดีที่สุดแล้ว
ที่ได้กลับเข้าบ้านครับ
ค่ะ และก็ต้องขอส่งกำลังใจนะคะ
ทำดีที่สุดแล้วทำดีที่สุด
เทพมหานคร
ไม่เป็นไรครับดีที่สุดแล้วครับ
การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ไปเทรนกันต่อครับ
กรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีพ
ไม่เก่งไม่กลับไปเป็นพัฒนาใจมากแน่ ไม่กลับไปดีมาก
ทุกๆ
เอออย่าร้องเดี๋ยวมันเสียใจอย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้อง ลุกไปลุกไป
เก่งมาก ไม่ไหวแล้ว เก่งมากทำสิ่งที่ถูกทำ กลับไปเรียนกลับไปเรียน ไม่เป็นไร ไปไปไปหามันไปหามัน ซอสค่ะ ไปเดี๋ยวกลับไปเรียนกลับไปเรียนเอามามาพ่อ พ่อมา อ่ะอยู่กับพ่ออ่ะถ่ายรูปให้พ่อหน่อยอ่ะ ถ่ายรูปให้พ่อกับแม่หน่อย อ่ะ
ชีวิตเราจะได้แบบมายืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆที่แบบ ท่ามกลางผู้คนที่แบบเออเขาแบบชื่นชอบเรา มีความรู้สึก
เดอะพายประจนภัยใกล้กรุงเทพเดี๋ยวเราจะมารับมิกกันนะคะ เออ แต่งตัวสวยพร้อม กองเชียร์พร้อม เออพร้อมรับมิกนะคะ เออ เป็นอะไรก่อน เออ
คนนั้นไม่กลับเหรอคนนั้นน่ะ
ค่ะ เออ
อยู่นี่ก็สู้ๆตั้งใจทำงาน
ไม่อยู่อะดิ
ฮะ
ไม่อยู่อะดิ
เดี๋ยวก็คอยมาแล้ว
วันเดย์เวนเดย์เวนเดย์เวนเดย์
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
เออ
กันเองแล้วนายกลาประชาชนหน่อย
อ่าสวัสดีนะพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาแล้วพี่น้องประชาชน อย่าร้องนะไม่เอา
เอาอ่าอ่าอ่า
อย่าร้องนะตัวเองก็คือน้ำตาอยู่คอเบ้าแล้วบอกคนอื่นอย่าร้อง
มานี่มาเร็ว
เอาเลย
ทีมทีม
อ่ะ
ไอเต้อย่ากดกล้องลงนะเต้
ค่ะ กลับละนองกันค่ะ เออไอดอลรุ่นไหนเออพอยืนแล้วกลืนอยู่ไหมคะกลืนกลืนอยู่นะ
รุ่นที่หนึ่งครับรุ่นที่หนึ่งครับรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่หนึ่งครับ
เออ ยังกลืนอยู่ได้นะ ไปค่ะ เชิญเชิญกายหยาบขึ้นรถค่ะ กายละเอียดอยู่นี่ไม่เป็นไรกายหยาบขอขึ้นรถก่อนลูกไป bye bye เดอะพาย bye เดอะพาย
ใสๆตัวเล็กนิดเดียวมันกระเตย